จ๊ะเอ๋ ขอช็อตที่สองนะครับนะ เขาบอกหลงทางยังหาเจอครับนะ แต่ถ้าหลงป่าไปกินบักยางกับเธอ ผมไม่อยากเจอเลยทางออก นี่ครับ มาครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่นี่ครับ ผมมาเจอร่องรอยผู้รอดชีวิตจากบักหวดข่า นี่ครับ เขาเรียกว่าหมากยาง โอ้ย นะครับ เหลืองเออเหมือนหลวงพี่เลยครับ หนึ่งเมล็ด โอ้ย ร้อนแทบแย่ แนวแก้ข่อยเหี่ยครับ หนึ่งเมล็ดแนวแก้ด้วยนี่ นี่ครับ เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เราเก็บเอาครับ นี่ครับ นี่ละ นี่ครับ ผมได้เยอะแล้ว นี่ครับ ผมได้แนวแก้แล้วสามเมล็ดครับเนาะ เราไม่จำเป็นต้องปีนครับเนาะ หาหยังเก็บเอาก็ได้ครับ บักยางนี่ครับเนาะ นี่แหละครับเนาะ โอ้ ผู้บ่าวกินบักยางครับผม <laughs> สมปานแตนเลยครับผม โอ้ย ร้อนแทบแย่นะครับ วันว่างๆ ครับเนาะ อยู่บ้านแล้วมันแย่ครับ ผมเลยออกมาหาแนวแก้ เอาแม่นแนวกินนอกบ้านครับ นี่ละ ได้อีกละ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่นะครับ วิธีสังเกตได้ง่ายเลยครับ ผมจะแนะนำเลยครับ เผื่อคนทางนู้นทางนี้ทางนั้นไม่รู้จักต้นบักยาง เครือบักยางเป็นยังไงครับ นี่ลักษณะมันจะเป็นไม้เลื้อย คือเขาเรียกว่าเถาวัลย์ครับ นี่ละ เครือมันจะมียางหยดขาวๆ ครับเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าบักยางของแท้ครับเนาะ ไม่ใช่ยางมิชลินหรือยางมะตอยครับผมเนาะ แต่เป็นบักยางนี่ครับ นี่ ไอ้ลักษณะเครือมันจะเป็นเถาวัลย์นี่ครับ นี่แหละ นี่แหละ คดเคี้ยวเรียวไร่เรียวริ้ว นี่ครับ นี่เป็นอย่างนี้นี่ นี่ครับ น่าจะอายุน่าจะนานแล้วครับผม มาดงบัวผมกับพ่อลูกครับป้านี่ นี่ อู้ ไม่ได้ไม่สาวน้อยผมครับ เหลืองเหลืองเหลืองเอออยู่ ไม่สาวน้อย อันนี้ครับ นี่ลักษณะบักยางอย่างที่ผมบอกครับเนาะ เกริ่นไปแล้วนะครับเนาะ ว่าคือมันจะเป็นเครือครับนี่ มันจะเป็นไม้เลื้อยครับนี่แหละ นี่ว่าผมมาเก็บเอาครับนี่ ว้าย แย่จัง ผมมาเก็บบักยางครับเนี่ย นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะลำ เขาเรียกว่าเป็นเถาวัลย์นี่ครับนี่ นี่เครือมันจะมียางหยดสีขาวๆ นี่เขาเรียกว่ายางมันครับ นั่นเลยที่ไปที่มาของเขาว่าบักยาง นี่ครับ เก็บสองเมล็ด โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าจะดินบ่ดีมั้งครับ มันจะหน่อยๆ ไหม ปกติมันจะเป็นลูกใหญ่ขึ้น แล้วแต่สถานที่มั้งครับเนาะ นี่ครับ จะเป็นลูกเล็กครับเนี่ย แต่เล็กก็ได้ใหญ่ก็ดี โดนหมดแล้วครับเนาะ ผมโดนทั้งสองตัวเลยครับ <laughs> เล็กก็ได้ใหญ่ก็โดนครับผม นี่ละ หลายเมล็ดแล้วนะนี่ ผมจะเก็บกองไว้ครับเนาะ จำไว้เด้อ ผมฝักไว้หม่องนี้เด้อนี่แนวแก้ <coughs> เดี๋ยวผมจะเดินหาเก็บอีกสักหน่อยครับ เล็กได้ใหญ่โดนครับ ดีหมดครับ ได้หมดถ้าสดชื่นครับนะ นี่ละ เด็ดแล้ว เด็ดแล้ว นี่ครับ โอ้ยนะ โอ้ย เขียวกันเชื้อนบ่เอา เหลืองดอกคูณ เออ ได้อยู่ <laughs> โอเคนะครับ จะเก็บสักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ มีสาวน้อย อันนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องปีนก็ได้นะครับ มันไม่มีอะไร ผมขี้คร้านขึ้นครับนี่เนาะ พอดีผมมาดักหนู ผมก็เลยแวะมาดูสักหน่อย ผู้รอดชีวิตจากบักหวดข่า นั่นคือบักยางครับผม มันฆ่าได้แม้กระทั่งของนะ บักหวดข่านี่ โอ้ ครับ หลายนี่ครับ ผมเก็บหลายๆ ด้วยดิ โอ้ย นี่ครับ นี่ละ ได้แล้วครับนี่ โอ้ มันแนวแก้นะนี่ แนวแก้เมื่อยครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ ผู้ชายเก็บแนวแก้นะครับนี่ โอ้ นี่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ โอ้ เยอะเลยครับนี่ ผมได้หลายเลยครับนี่ โอ้ ยังกับเก็บเห็ดปวกเลยครับนี่ละ นี่ละ ผู้ชายเก็บแนวแก้ครับนี่ เก็บเอาครับนี่ โอ้ ไม้มันสาวน้อย แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้น ถ้าแก้ไม่มีแฮงเอามาอีก แก้ได้พูดอะไร แต่พี่มักแก้ มักแก้ก็พูดไปหน่อย <laughs> รู้ไปด้วยนะ ถ้าใครจะตามเข้ามาแก้ด้วยก็ <laughs> ถ้ารู้ว่าชีวิตมันแย่นะครับ ให้ลักตังค์แม่มาแก้กับไอ้เอครับผม <laughs> เอสิเป็นคนจัดให้นะ ฮ้อน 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 ก็บอกแล้วครับนะ ชีวิตน่ะมันแย่ มันจะแย่เป็นบางคนนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าอยู่กับพ่อกับแม่แล้วมันแย่ครับเนาะ ให้ลักเงินพ่อแม่แล้วมาแก้กับไอ้เอครับผม ไอ้เอสิย่างให้ว่า นี่ครับ อ๋อ เก็บเลย เก็บเลย โอ้ ได้อยู่ครับนี่ มันเนี่ยครับ อ้าว มันหลายเลยครับนี่ แต่มันจะเป็นลูกเล็กครับเนาะ โอ้ นี่แหละครับ นี่แถวนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่าป่าเห็ดข้าวไข่ครับเนี่ย ผมจะมาบริเวณผมจะได้เยอะแล้ว เห็ดข้าวไข่นะครับ ไม่ใช่ข้าวคุณหรือข้าวผมนะ โอ้ย สมปลาแตดลิงครับเนี่ย ขออนุญาตจังไรเนาะ โอ้ นี่ครับนี่ ว้าย ร้อนแทบเย็น แนวแก้ข่อยเหี่ยครับ ผมเก็บแนวแก้กัน ดูกันยาวๆ ไปเลยนะครับ ให้มันตาเปียกหีแฉะไปเลยนะครับเนาะ ขออนุญาตหยาบคายครับเนาะ นี่ดูกัน ดูกัน ดูกัน ถ้าคุณไม่ได้ดูผม คุณจะเสียใจไปอีกหลายวันนะครับ เพราะว่าเน็ตผมจะหมด <laughs> นี่ครับ นี่ เห็ดหยังครับเนี่ย ไตเบี้ยต้น โอ้ เมื่อกี้ โอ้ นี่ครับ โอ้ แนวแก้ผมหล่นครับ เหลืองดอกคูณเขียวกันชื้น ผมไม่เอา เอาถิ่ม